แจกสูตรน้ำยำปลาร้าสูตรทำขายสไตล์ร้านดังยำเมนูอะไรก็อร่อยมาเตรียมส่วนผสมและดูขั้นตอนกันเลย นำพริกแห้งและพริกแดงจินดาปริมาณความเผ็ดตามชอบมาปั่นหรือตำให้ละเอียด ใส่ภาชนะเตรียมไว้ตวงน้ำมะขามเปียกสามทัพพีใส่ภาชนะสำหรับทำน้ำยำ จากนั้นใช้น้ำปลาร้าปรุงรสใส่ไปเลยค่ะสามทัพพี ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวสามช้อนโต๊ะจากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันสูตรนี้เราไม่ได้เติมน้ำปลาเพิ่มเพราะน้ำปลาร้าและน้ำตาลเคี่ยวจะมีความเค็มนิดๆอยู่แล้วแต่หากชอบติดเค็มก็สามารถเพิ่มน้ำปลาได้ค่ะใส่พริกลงไปตามด้วยน้ำมะนาวจากนั้นคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วพร้อมยำสูตรน้ำยำปลาร้าสูตรทำขายสไตล์ร้านดังรสชาติอร่อยแซ่บนัวเอามาทำเป็นยำอะไรก็อร่อยลงตัว